เนื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนื้อยังแดงอึ้ง
จะเฮ็ดส้มเนื้อ
เนื้อเต็มตู้เย็นบึ๊บ กินเป็นเดือนละมั้งเนี่ย
เอ๊ะ
<laughs> กินเป็นปีเลย แต่กินเป็นเดือน เอาก็นายแบบ เออ เนี่ยคอนเทนต์ เออ แต่จะกินเป็นเดือนละ เออ เนื้อ เนื้อ จับเนื้อ นี่ นี่ก็เฮ็ดส้มพี่น้อง เออ ลูกน้องพี่น้องเอ้ย ลูกน้อง ลูกน้องเขามาทำอะไรกันเนี่ย เออ เขานอนเรียงกันดีแท้ ป๊าบ โอ้ นี่ไง เขานอนรออะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูหน่อยสิ เขานอนรออะไร ป๊าบ เนี่ย เขาเห็นนั่นนี่เอง ไม่น่า เนื้อแดงอึ้งครึงเลย ดูลูกน้องนอนรอ งึดสมอง เอ้ย พ่อใหญ่เตรียมจะ เตรียมเนื้อกระเทียมบด อันนี้ก็ข้าวสวย ข้าวสวยแช่น้ำ เดี๋ยวจะทำเนื้อส้ม แม่นบ่
อยู่ใส่ถุงมืออยู่เว้ย
ทำให้มันสะอาดๆหน่อย เออ คนดูเขาจะได้ ไม่ได้กินด้วยแต่มันดูสะอาดตา
ถุงมือเบิด
ต้องใส่ถุงมือ ทุกวันเขาใช้นี่แหละ เนี่ย ทำอะไรนะ เนื้อส้มหรือส้มเนื้อ ส้มเนื้อ ทำส้มเนื้อ
คั้นส้มเนื้อ
คั้นส้มเนื้อ หรือเนื้อส้ม
อย่าใส่กรอยอย่างเขมรนะ เออ อย่าใส่กรอยอย่างเขมรเจ้าเฮ้ย
เจ้าเป็นเขมรหรืออะไรเนี่ย เจ้าเป็นอะไร ฮะ
คนนั่นเนาะ ก็คือเว้ย
คนไทยหรือคนเขมร
คนไทย 100%
นี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพ อยู่นนทบุรี
คนอย่างนี้นะ หน้าตากรุงเทพ
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพหน้าตาอย่างนี้เลย คนกรุงเทพพี่น้องเอ้ย ทำส้มเนื้อก็เป็นเนาะ นู่น คั้นส้มแล้ว ส้มเนื้อ โอ้ เรียกถูกบ่เนาะกู ส้มเนื้อ เนื้อส้ม
เนื้อฮอด ห่อหมกอาจจะปิ้ง แล้วว่าที่ให้ส้มตอนแล้ว แต่ว่า
เป็นกิโลนั่นเนี่ย
เจอ
เอาข้าวใส่แล้วนะ
เจอสีเนี่ย
นี่พี่น้องเอ้ย นี่คั้นส้มแล้ว ใส่ข้าว ข้าวอะไรเนี่ย
ถ้าบ่มีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเจ้านี่แหละ
ใส่ข้าวเจ้า บ่มีข้าวเหนียว ไม่มีข้าวเหนียวนี่ อันนี้ก็ใส่ข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ขยำขยำให้มันเข้ากัน
มันเข้ากันดีๆ ก่อน ก็ว่าไหม
เดี๋ยวเราจะทำการห่อแหนมเนื้อส้ม นี่ก็ใบกล้วยใบตองเช็ดแล้วนะคะ มียาง มียางยืด อันนี้ยางยืด ก็มีพริกลูกโดดใส่ด้วย เดี๋ยวเราจะทำการห่อก่อนนะคะพี่น้อง จะห่อก่อนค่ะ จะใส่จักสองอันบ่
สอง ตุ้ยมวย ทมมวย ตุ้ยขนม ผมนกหมู
มันไม่มีอันเล็กอันใหญ่หรอก เหมือนกันหมด นี่ ใส่ใบกล้วยสองอัน นี่เราก็
เจ๊กาหาตัวอ้น หาตัว
มีเนื้อ ใส่พริก นี่ ทำใหญ่ไหมเนี่ย
นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ใส่ลูกโดดเข้าไปเม็ดหนึ่ง
2 เม็ดก็ใส่ไปเลย
2 เม็ด มีผู้กำกับ แล้วก็ทำการเนี่ย ทำนี้ จิ้ว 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 นี่ ทำแน่นไหมเนี่ย ต้องแน่นแล้วเนาะ ห่อนี้ไว้ก่อน
เทแน่นๆ เกิน ลึกเลย ปึ๊ดโลด อย่างลึกตกจบเลย
เอ้า นั่นไง เอาแน่นเลย แน่นก็ใบตองก็ฉีกไป เก็บเรื่องอันนี้นะเนี่ย ถ้าใส่อันเดียวจะเป็นแบบนี้ เออ เพราะเราไม่ได้ใช้เชือกมัด ใช้
นั่นแหละ หมอยไว้ก็กรรไกรหนีบนี่นี่ ยังอร่อยจบ ทำกินเองด้วย บ่ได้ทำขายเลยนะ
เก็บเอากรรไกรไม้ไป อยู่ในตะกร้าไม่มุดเลย ไก่บาเราตัดไม่มุด
เป็นไก่ไม่ห่าง
เอ๊ะ อยู่อันนี้กัดเซาะถ้วยหนูอยู่ อันนี้กราวโน่นไหนเจียลกระต่าย ใส่แต่กัดเซาะเห็นมัน ใช้ไม่รู้เรื่อง ไอ้ตัดผมก็เอามาใช้ เฮ้ย นี่นะ เราก็ต้องใส่ให้มันแน่นๆ นะคะพี่น้อง จะได้มองเห็น ใส่เข้าไป ใส่ลูกดูด เราต้องหมุนเข้าไปให้มันแน่นๆ แล้วก็จะทำงี้มันถึงจะแน่นดี
แต่พอ
แล้วก็กระแทก กระแทก กระแทกให้มันเข้า วัด
นั่นนึกหมวยบ้านเลยเนาะ ถ้าประกบเนี่ยบ้านจ้ะ
ประกบได้เนี่ย เราก็ต้องเอามาประกบกันถึงจะไม่เปลืองยางยืด เอ๊ะ นี่
พอตะบ้านมันเปื้อนครูเฮ้ย
เอามาประกบกันค่ะพี่น้อง นี่
นี่นมซ้อมออก
จะได้เป็นคู่
เขาบอกให้อยู่ผู้เดียวแล้วให้เป็นคู่
ทำอะไรเขาก็
เนี่ยนะ เอาไอ้นี่ให้นั่นไง
เลย มึงติดให้ รู้อะไรภาษานี่ ชอบเรียกฉันจะแม่มึง แม่มึงอยู่ แม่มึง แม่มึง แม่ฉันไปแล้ว
โอ้
เนี่ย
แม่ฉันรู้
อ่ะ ก็แบบแม่มึงก็ต้องแม่ฉันเลย เออ แต่แม่คุณ เออ แม่ฉัน แกว่าฉันแม่มึงเนาะ นี่มันปลิ้นออกแก
เดี๋ยวจะไป
มันก็น้อย
นึกเอาไปแบบนะฮะ
แต่ อันนี้มันแตกเราก็ต้องใส่ สวยไหมคะ เดี๋ยวรอดู อันนี้มีเมียเป็นคนเตี้ยค่ะพี่น้อง คู่กันเลยไม่เท่ากัน
เยอะ
เมียเขาเตี้ย เอาผัวสูงกันเลย ก็เลยไม่ค่อยเข้ากันนะคะ
ผมมาแต่เป็นเกิดอะไร รู้สึกนอนมีน้ำมัน
เวียเกิด เวียโตนาเวีย ขึ้นเสียงหน่อยค่ะพี่น้อง ขึ้นเสียงกับพ่อใหญ่ค่ะ เสียงฉัน แล้วฉันทำเสียง โอ้ย เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ได้หลายอันอยู่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 อัน
10 มัด
10 มัดพี่น้องเอ้ย นี่เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วก็จะเอาไปไหน อ่ะ พ่อใหญ่เอาไป ก็จะเอามาวางตากแดดพี่น้อง นี่ ก็ว่าตากแดดมันจะเป็นไว ส้มเนื้อ นี่ ไว้สัก ตากแดดให้มันเป็นเร็วๆ